กัดพริกหลอเลย ผู้บ่ท่านได้กิน นี่แหละครับบ่าวเชนกินเพื่อแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับเบิ่งครับผล มีแต่ไข่ตรงๆ เอาฝากพี่ต้อนน้องครับค่ำ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชน พามากินข้าวง่ายอยู่ทงอยู่ทาครับพี่น้อง บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาล่มเย็นว่อยๆครับมื้อนี้ กินข้าวง่ายน้ำบ่าวเชนครับได้อาหารชั้นสูงครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงนะครับเดี๋ยวบ่าวเชนสิพาก้อย นี่ครับ เบิ่งบู๊ยไข่หมด มีแต่หน่วยตรงๆครับพี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆนะครับ มาครับมา ก้อยไข่มดแดงกินข้าวง่ายน้ำกันครับ ผักนะครับพี่น้องเตรียมไว้แล้วนะครับต้นหอมผักชีนะครับ อ่า หัวหอมนะครับหอมแดง ขันบ่เปรี้ยวเขาก็ใส่บักนาวเพิ่มนะครับแต่ว่าต้องชิมซะก่อนครับเพราะว่าไข่มดแดงมันจะมีความเปรี้ยวในตัวอยู่แล้ว มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำบ่าวเชน สูตรก้อยสูตรก้อยเมื่อเนี่ย เนี่ยครับก้อยไข่มดแดง โอ้โห มีแต่หน่วยตรงๆใส่ไปเลยครับข้าวคั่ว พริกป่น นะครับ โอ้ไง <laughs> ล่มครับเมื่อเนี่ย หยอดน้ำปลาร้าน้ำจังหน่อยครับพี่น้อง พร้อมหอม น้ำปลา เข้มไว้เด้อครับก้อยไข่มด ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวจังซิมเบิ่ง ผงนัวผงนัว <laughs> บ่หลายดอกครับพี่น้อง ใส่ผักโดดบ่ฮะ ใส่ผักลงไปครับ นี่ สูตรก้อยสูตรก้อย ไข่มดแดง เอาละอันสิเป็นก้อยผัก คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง หอมห่วยๆครับหอมน้ำปลาร้า อืมน้ำลายแตก ก้อยง่ายๆ กินอยู่ทงอยู่ท่านี่ครับ อีสานบ้านเฮา กินข้าวง่ายครับข้าวง่ายเมื่อเนี่ย มา เอาละครับ ซิมเบิ่งกันครับ อืม สุดยอด เปรี้ยวจังหน่อยอืม อู้ สมไปรวยบัน ไข่มดมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วครับใส่หลายบ่ได้ มาครับมาจานใหญ่ๆครับ แซ่บๆน้ำเบาเช่นโหลดมื้อเนี่ย กินผักกับผักแก้มกะ หลากหลายครับ ของเขาก็เปิดไว้บ่ได้ครับพี่น้อง ลม <laughs> โอ้ย ข้าวเหนียวคุย คุยเอา อืม แตกโป๊ะแปะในปากครับพี่น้อง คักอีหลีครับ อืม กัดพริกหลอเลย อืม ห่อใส่กับผักสลัดนี่ครับสุดยอดเลย อืม บ่ได้แย่เองดอกครับพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นแย่มาขาย <laughs> บอกได้คำเดียว แพงกว่าเนื้องัวครับพี่น้อง โลละห้าร้อยเครื่องโลสองร้อยห้าสิบนี่ครับบ่าวเชนจัดมาเครื่องโล ผู้ใดว่างงานก็ไปหาแย่ไข่มดขายครับช่วงนี้ กิโลละห้าร้อยสุดยอดแล้วครับ อืม แม่เป่งกับแม่ หักลูกโดดใส่น้ำ สดใสครับใหญ่ๆหรอครับ ปีละเทื่อละครับ กินก้อยไข่มดตามฤดูกาลนะครับอาหารชั้นสูงเพิ่นว่า <laughs> มันอยู่สูงโพด อืม อืม ใส่ละมันไตไปใส่ มดแดง อืมสิไตไปใส่ <laughs> โอ้คักขนาดครับเขาท่าว่ามันเรือ แดดกระส่องตาครับ โอ้ยน้ำตาไหลเลยครับ กัดลูกโดดใส่นี่สุดยอด เผ็ดจวดจัด ห่อเอาแบบนี้รสครับ กรุบกรุบ กรอบนอกนุ่มใน <laughs> อืม อืม ใบไม้ ก้อยไข่มดติครับกินกับผักหยังแซ่บอยู่ในนี่ที่บ่าวเชนเอามาเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยครับ กับบักเขือหน่อย <laughs> สุดยอดครับเข้ากันอันนี้จะออกหวานๆจักหน่อย รองลงมากับสลัด กับแตงนะครับ พริกกัดแก้มนี่โอ้สุดยอด ผู้ใดบ่ทันได้กินปีนี้ก็จัดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าให้หลายกว่านี้ก่อนครับช่วงนี้แพงอีหลี ไข่มด เสียดายเอาเบิดกันนะ คำสุดท้าย ฝากตอนพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับ ผู้บ่ท่านได้กิน นี่แหละครับบ่าวเชนกินเพื่อแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับเบิ่งครับผล มีแตะไคร่ตรงๆ เอาฝากพี่ต้อนน้องครับคำ อืม แตกในปาก ปอแปะปอแปะเออ สุดยอด แซ่บคักอีหลีครับ อืม เอา เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ อาหารประจำฤดูกาล ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> ผักกับผักแก้มหลายๆ เอาตักห่อใส่กับผักสลัดเนี่ยโอ้ยสุดยอดกรอบๆแตกในปากปอแปะปอแปะครับ บรรยายบ่ถือครับพี่น้อง ท่านใดที่บ่ท่านได้กินปีนี้ก็จัดเลยครับบ่าวเชนจัดให้แล้วครับ ปีละเทือสองเทือ <laughs> เอา แพงแห้งจักสิได้กินอีกหรือบ่ครับ จัดมาเครื่องกิโลละมื้อเนี่ย นี่แหละครับไข่มดเครื่องโลก็ได้จานเดียวเนี่ย สำหรับคลิปนี้ บ่าวเชนก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ